ยุง ยุงออกมา
มื้ออื่นมากินข้าวนำเด้อหัวหน้า สาวเอื้อย แม่ใหญ่ซ้อน บ่าวมี พร้อมทีมงาน แห่ผ้าป่านำ
สบายดีพี่น้องๆ
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นแซ่บ
สบายดีพี่น้อง
อ่านได้แต่ตอบบ่ได้
เออ จะขี้คุยอีกแล้วเนาะ
เมตตา
บุญบ้านนาบ่อเด้อพี่น้อง
จันทร์สุบาน
สวัสดีพี่น้อง กำลังพากันเฮ็ดผ้าผูกแขนพี่น้องเอ้ย สีไม้ลายมือแม่ใหญ่สอนพู้นน่ะ
แม่น
ทำได้ไง ส้นเหลืองๆ นี่มันเป็นมาจากไหน
สีเหลืองเฮืองหุ่ง
พี่น้อง งามอีหลี ป้า บัดงานแต่งนี่แฮ่งสิอลังการ
แม่น
ขนาดผูกแขนน้อยเด้นี่พี่น้องเอ้ย
ผ้าแขนเด้อค่ะ
งานแต่งนะแม่เจ้าภาพเป็นลมพี่น้อง
ลมกลาง
ได้เป่าน้ำเอา
พี่น้องคะ นี่ อันนี้สาวเอื้อยเป็นคนถักค่ะ
เออ พี่น้องเอ้ย ลูกชายมึงอีเอื้อย
ลูกของผัวมึง
อิ๊ว
ก็จะคอเขาแล้วเบ่งออกมา ยังบ่ได้เบ่งมานำเด้อ
งามพี่น้อง
งามอีหลีเนาะอีแม่ ปู้ เฮาว่าบ่ถึกบ่เท่าสีผมอีแม่เฮาว่า
โดย
วีมาเลี้ยงเด้อแม่ เฮ็ด
แม่เฮ็ดทรงจักอันนั้นแหน่เด้อแม่
มื้องาน
เฮ็ดทรงจักให้มันลง
เอาวิกมาใส่ให้อีแม่เด้อเอื้อยเด้อ มึงเห็นแล้วเดี๋ยวนี้
อยู่ในอันชาติ
บ่ มึงหาเห็น
โอ้ย
มื้อนั้น
มื้องานเขาบอกมาใส่วิกให้อีแม่ แล้วเบิ่งแล้วเต็ม
ไปลงไว้ใส่หัวหมูอยู่
นี่ดำ อันผายดำอยู่นี่ นี่ อันนั้นน่ะ อิหยังเกาะ ยาดีเจ็บปาก อยู่ในถุงนำกันนี่ ครูดาวถามอยู่ โอ้ย เบื่อไปแล้วครูดาวก็ได้
เห็นมันหาจนหัวมันสิปิ้นเลยเอ้ย
มันว่าอยู่ในห้าง มันอยู่ในสั่น
จักมันมาหา มันลงบ่อนไว้
อยู่ในใช้ยาสมองนั่นบ่ได้สร้างงานเลยนะ
เพราะว่าน้ำออกก็จนเน่าเบิด
เท่าใดตู้
เสียดายเด้เนาะ
แต่ว่าเป็นจังซั่น
ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านเด้อ ทุกๆคอมเมนต์เนาะ
มันบ่มีน้ำแข็งแต่
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ตลอดมาเนาะ
มันบ่มี
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่คอยเบิ่งแยงสนับสนุนเนาะ
แล่นใส่แต่กับได
ขอบคุณที่บ่ถิ่มบ่ปา ขอบใจอ้ายน้องสู่ผู้สู่คน งานยังบ่เริ่มพี่น้องเอ้ย พ่อกะทองกำลังอันต้มเป็ด ปิ้งเป็ดพี่น้อง สู่กิน กินบ่าย
มื้ออื่นบ่ได้เฮ็ดหยังแม่นบ่ มื้ออื่นวันศีล ว่ากูสิให้ใส่ปุ๋ย
มื้ออื่นก็เมือใส่บาตรเว้ย จั่งว่าเฮ็ดไวซะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
มื้
ออื่นผัดวันเสาร์เป็นวันศีลใหญ่ มื้อฮือวันอาทิตย์ผัด มื้อฮือมื้อหนึ่งก็แม่นแหละ ไววาปุบปับพี่น้องเอ้ย <coughs> แล้วยังวะ
มื้อฮือจะใส่ปุ๋ยเลยเยอะ เพราะว่ามื้อฮือมื้อหนึ่งละฝนสิตก
จักสิแฮงสิค่อยเนาะเฮ้ย
อยู่อุบลบ้านของข่อยป้อว่าแฮงมาว่า
ทางเฮาผัดมาหลอกปอกแปก ผัดทางใดก็อีแม่ อันลูกชายจะไปจับอึ่งนะ
บ้านเฮามันมีแม่แล้ง
ไผเป็นแม่แล้งนะเฮ้ย
ดงบ้านพุทธ
จัก ถ้ากูสิไล่ออกจากบ้านก็ย่านไล่ผิดโตเด้
ล่าสุด
ขนาดเปรียบเทียบงัวไปนี่กินแล้วเนาะแม่
เออ
กินงัวก็กินไปแล้ว
มันก็พอมาแล้วเนาะอีแม่
มันก็พอมาคือว่าไง
แปลงดินก็แปลงเลย
ก็แปลงแล้ว
โอ้ย มื้อแลงสิเข้าหาบอกคนให้มันทั่วมันแล้วเท่นเอ้ย ยังบ่แล้วบ่ทั่ว ยัง แน่นบ่ทันฮอดยังวะ ทันฮอดมัน
มันมาเมื่อไหร่
มันบอกกับบักเซินนี่น่
ะ มาฮอด แม่มันว่าบักเซินน่ะมันจะมาฮอดวันที่ 10 ว่าซั่น
มาแล้ว มาแล้ว
มันก็ไปได้ไปดีอีหลีเด้เนาะ จะบ่ได้เลี้ยงฮอดลูก
มากับเมียว่าซั่น
บักตาหั้นนะ น้อยๆ หนึ่งตอนนั้นอายุเอามาเลี้ยง
ไปไหว้
ยังว่า
เดี๋ยวลงอีก
เองก็ลืมไปว่าบักกอนเคยลงกรุงเทพฯ เลย
จังได๋ผัดตัวเองเสื่องตัวเองนั่นนี่
แม่มันสิจำลูกได้บ่ จำ
คันให้ไหว้ตัวเองเสื่องตัวเองอีแม่
เออ
กอดบักหยังก็
ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เออ พอดีขีกห้าอันเลยเนาะอีแม่ เออ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
แล้วแล้วพี่น้อง
มีแต่เตรียมมื้อผูก แล้วก็บอกคนให้มันแล้วพี่น้องเอ้ย
ปกติแล้วเสื่องโตเขาบ่ค่อยกวดนะ กวดก็กวดคนใบขับขี่
เอาหวีแม่หวี
เขาบ่ได้กวด
ลง เออ
แล้วก็
แม่นี่แม่อย่าไปให้มันพึ่ง
พอแล้วลมพัดก็พึ่ง มันฟงได้ปานนี้
สามรายชื่อ ฝากเข้ามาผูกแขนดีแทค อ้ายทางปราจีนบุรี เพิ่นเป็นคนสุรินทร์ดอก
5,000 บาท
500 บาทนะ ผูกแขนดีแทค 200 ผูกแขนอีซี 100 หนึ่ง ให้อ้ายตื้อ 200 แจ้งเลยเด้อ แล้วก็พี่อลิสทางกำแพงเพชร 500 บาท แล้วก็คุณยายทางกรุงเทพฯ 500 บาท 520 บาท
อยากเพิ่มศูนย์ให้เป็นตัวหนึ่งขึ้นเนี่ยเนาะ
เออ 5,000
สิได้แบบว่า
แจ้งเลยเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อคุณยาย แล้วก็พี่อลิส แล้วก็อ้ายทางปราจีนบุรี ทางอัน
บ่ เมื่อวานนี่
เพิ่นเป็นคนสุรินทร์ว่าซั่น ขอบคุณหลายๆ เด้อ
กินแล้วกิน
ขอบคุณจากใจ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวยเด้อพี่เด้อ คุณยายเด้อ
ข้าวเดียวเบิด
มั่นให้ยืน ฝากผูกแขนหลานชายเนาะ ผู้อีลอยหากะมา
เวียกก็สิอยู่กินข้าวอยู่บ้าน
ไกลๆ เห็นหยังก่อนนะลูกลงมา
เนี่ยคือว่าหมู่มาแต่เฮิงแล้วไปอยู่ในไส
ก็มีผู้งานเดียวโพด
อืม
บ่เคยได้พอด
แล้วก็ยังสิได้เอาเงินไปให้อีซีอีกนี่มื้อนี้นะหรือจังได๋โอ้เมื่อยเด้ เมื่อยลอย
ฮัลโหล
อิหยังเขาไปสิขะหมกซะบ่
ระวังหมูกบ่
อันให้เราไปส่งขวมท่าดอนตาลนั่น คันสิขวมมามื้อนี้นะ ไปขวมใส่ท่าดอนตาล ขวมใส่อันบ้านอันท่า
ว่าเด้อสิฮอดค่ำไปค่ำไปมืด มาเขียวค่ำเขียวมืด <coughs> เทื่อที่ 3 แล้วนี่เฮ้ย แม่บักแทน แม่บักแทนว่ามานี่
มันจังบ่ยาก
ไปท้องไป
ท่าอำเภอนี่มันยาก บ่ต้องลงมาดอก
ท่านี่เด้ซะ ปากขอบนี่
ชานุมานนี่มันยาก
นี่เด้ เคยข้ามนี่เด้ซะ
มารถส่วนโต เรามามุก เราก็แวะส่งอยู่ดอนตาล
มันแวะส่งอยู่นี่บ่ได้เด้เนาะ มันบ่แม่นทางเด้เนาะ
ดอนตาลเขาขวมท่าในบ้านทางเราน่ะ
ล่าสุดพ่อน้องแทนแม่น้องแทนมารถส่วนโตนำพี่น้อง
เออ ฮอดจังโทรมา หากให้เราส่งอยู่ดอนตาล
เอาแน่ๆนะให้สู เอาแน่ๆนะ สูอยู่ฝั่งไทยสิลงท่าแล้วให้โทรมา จักหน่อยมาบ่มีสัญญาณเด้อ
บ้านด่านบ่ได้
ท่าบ้านด่านบ่
ท่าในวัด
อ๋อ
ท่าบ้านด่าน ท่าอีด้ามานั่น
บ้านด่าน
ชานุมานนี่มันยาก
บ้านด่านมันก็มีหลายด่านบ่จัก มีท่าหลายท่าบ่จัก
ท่าเดียว
ท่าหาดทรายขาวน่ะ
มันด่านเดียวหั่นแหล้ว บ้านด่านน่ะ
ท่าหาดทรายขาวนั่นเนาะอีแม่
ท่าลงทางไหนเด้ สี่แยกลงไปหั่นแหละ
เออ สี่แยกลงไปน่ะ กูเห็นอยู่
ด่านเดียวหั่นแหละ
เออ เคยเห็นอยู่
อันในชานุมานนี่มันยาก เขาบ่ มันยากแฮง เขาจับกันอยู่เลย
อีแม่ไปถ่ายยังไหว อีแม่มันไปถ่าย
เสีย
ส่ง
เขากวดเอกสาร
ดูพี่น้องเอ้ย
ไปถ่ายกีตัวเองส่งมาให้ผู้ชายซะ ของข่อยใหญ่บ่ ปัสสาวะ
พากันกินข้าวแล้วจังไปทางใดก็ได้ เขายังเฮ็ดเป็ด
3 โมงเลยออกไปเฮือน
เอาเตาลงมาพี่ ให้มาปิ้งอยู่ลุ่มพี่เทน เทน เตามาปิ้งอยู่ลุ่ม
ดีบ่ดีบ่ได้ไปซ้ำ
ไปบอกว่า บอกว่า ดีกว่าไป บ่ได้ไปแล้ว
มีแนวใส่
ปลาหง่าผาวนะสู
แต่แรก แกงก็ห่อใส่บาตรลงใส่จังหันตะมือนะ
บอกอีดำพุ้นติ
มาเผานะ
บอกอีดำพุ้นติ
เรื่องมันจ่อยมันจองอย่าง
ที่มันแกงไว้
บ่เอาไปยังก็กับพี่น่ะ
ถิ่มๆนะ ลงกระสอบนะ เหี้ยว่ามันหึงแล้วว่าบ่ต้องทานว่ะ
เว้าไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย กันบ่เว้า เฮ็ดบ่ได้หัว
ผีบ่ต้องกินบ่ ผีหัวดำ ผีหัวดอน ผีหัวดำกินก่อน
น้ำแน่บ่ได้อึดผักติ้วผักกระโดนเพราะว่า สั่งอีตวน
เอาผักติ้วได้เด้น่ะ สร้างแค่ตัวตูนน่ะ
ยังว่าแหละ
มันสิมาอยู่ซั่นนี่น่ะ
บ่โอ้
มันนอนตื่นนะบ่เทนเอ้ย
บ่ได้
ได้
มื้อนี้นะ
ผู้ชายโทรมาบ่เฮ้ย
จั่วเข็มบ่
จั่วอยู่วัดกับบริเวณสวนสนาม
อีแม่นั่น
โอ้ เขามาอุปถัมภ์
คันคักบ่อีแม่นี่ก็ได้
เออย่าเพิ่นขอหมากม่วง
ม่วงหน่วยใหญ่นะ
จัวดาวโทรมา
โดย สิขึ้นเมือลงไห้ก่อน
บ่ให้จัวขึ้นมาเอาเองอีแม่
ให้จัวขึ้นมาเอาโลดแม่
เจ้าสิขึ้นไปยังลายลบอีแม่ โอ้ย
แม่ ให้ไอ้จัวขึ้นมาเอาโลด
โดย โดย ก้อยแจ่วพร้อมบ่เนาะ
โพด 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 โพด
เออ โดย
แม่ไปก้อยแจ่วแล้วก็ลงไปถวาย
แม่เอ้ย ขึ้นไปก้อยเอาแจ่วแล้วก็ลงมากินมะม่วง
โดย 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 บ่มีศักดิ์ศรีแล้ว คันแม่ใหญ่เฮ็ดนะเรื่องแซ่บนั่น พูดไปพูดมาลืม
หัวอีแม่
ระวังเจ็บขี้เจ็บท้อง
อีแม่
โดย
ให้กินแต่ยาพ่อนะ หมอแอปเปิ้ลน่ะ
โอ้ย กับลูกเต้ากับแม่ใหญ่ก็บ่ได้ใหญ่เท่าใด แม่ใหญ่แม่สิเอามาสู่กิน
ซ้ำได้ละอีแม่
นะ หัวจะเนี่ย
เรื่องใหญ่ของมันน่ะซ้ำได้ซะอีแม่
ใหญ่เลยเนาะแม่ปีนั้นเนาะ
พี่แหละ
โอ้
อันนี้ไปอีแม่เมือซะก่อน
อันสุเฮิงเด้ออีแม่เด้อ
โดย
อีแม่ลงไปคุย
พะยันเขาไปจูดพลอยน่ะ สุไปเฮิงเด้อ
แม่คุยกับย่าเลยอย่าไปว่าเฮิงเลย
ย่าผัดย่ามัน ย่าผัดย่าผู้บ่าวพี่น้องเอ้ย ในวัดนะกะอีแม่ก็เที่ยวลงวัดตลอดบัดนี้ จะได้ไปเป็นแม่ชีซะ
จะว่ามาสิชมย่าจอยว่าเด้อแม่ใหญ่จอยมารักษาเด้อ
แหน่เด้อ เอามาให้แล้วรักษาเอา
เทิงเบียดเทิงหน้า
โอ้
เดี๋ยวถืออยู่แม่
บ่แล้วบ่ได้ซื้อจะบ่ได้หมอเลขเขาบ่เข้าใจเพิ่นว่าเด้อเพิ่นเอามาให้
ทางหน้ากระด่ากันเออกระถึกอยู่พี่น้องเอ้ย
เด้อ
โอ้ อีแม่ก็สิไปพออีแม่พวกพี่น้องเอ้ย จัวดาวโทรมาขอบักม่วง ย่าในวัดอยากพี่น้อง ย่าพ่อในวัดอยาก โอ้ ย่างแกงแคนไปแล้วพี่น้อง
มาหมากม่วงมาไปถวายหลวงพ่อ
เอาไว้สำนีเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วบ่าวแล้วนั่งอยู่เป้ห่มม่วง
ผู้มาแต่กรุงเทพฯก็สิมาบัดนี้ เอาลงไป ดีนะมา บ่แม่นถืกมื้ออื่นเวียกเนาะเฮ้ย ถ้าสักกูสิให้เขาย่างมา